สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะวันนี้ช่องน้องชมพู่พ้าบ้านราคาถูก EP พิเศษที่186นะคะพี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ได้มีพาราก่ายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่ วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมนะคะพี่พี่ขามาชมกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะรายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จวัดะระฆังนะคะพี่ องละ150บาทหมดทุกองค์เลยนะคะถ้าพี่พี่คนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคบรูปภาพส่งให้หนูได้ทางไลน์นะคะเสียงหนูอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าตอนนี้หนูไม่สบายนะคะ <c oughs> รายการต่อไปรายการที่2ก็เป็นสมเด็จวัดะระฆังนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่พี่จา๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่3ก็สมเด็จวัดะระฆังนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่นะคะ<_ <C> _ <V> ก็สมเด็จวัดะระฆังนะคะ<_ <C> _ <V> รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ<_ <C> _ <V> อง์นี้ก็วัดะระฆังนะคะพี่พี่แต่และองค์แต่ละหมายเลขเนื้อไม่เหมือนกันนะคะดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะพี่พี่ขารายการต่อไปรายการที่หกค่ะสักคู่นะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่เจ็ดนะคะเป็นวัดเกตชัยโยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่แปดนะคะเป็นวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่9นะคะก็เป็นวัดเกตนะคะถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดห, <ge> <une> ห,ห,หรือว่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบนะคะหนูไม่ทราบแล้วคือสมเด็จอะไรนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการสิบเอ็ดนะคะน่าจะหลวงปู่เผือกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะรายการต่อไปรายการสิบสองเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ รายการต่อไปรายการสิบสามเป็นซุ้มกอนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ line, สอบถามหนูได้นะคะรายการต่อไปรายการสิบสีค่ะองนี้เป็นปางเปิดโลกนะคะเป็นเนื้อดินนะคะแปบบ๊บนึงนะคะพี่รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบห้านะคะเป็นหลวงปู่โตะนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ16นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะกรอบค่อนข้างมัวนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะรายการต่อไปรายการ17นะคะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะรายการต่อไปค่ะรายการ18นะคะอันนี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะแต่นายเขียนว่าหลวงพ่อจาดนะคะพี่รายการต่อไปค่ะรายการ19นะคะอันนี้เป็นเนื้อดินหนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการยี่สิบนะคะเป็นพระพรมนะคะพีะรระะรพะะ่รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะหนุมันองนี้เป็นปิตาหนูไม่ทราบที่นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะคะองคนี้เป็นเบียแกนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะองค์นี้เป็นผะเนื้อดินแต่ว่าหนูไม่ทราบที่นะคะรายการต่อไปค่ะยี่สิบสี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จโตนะคะเป็นเนื้อดินนะคะพี่รายการต่อไปรายการยี่สิบห้านะคะองคนี้หนูไม่ทราบผะนะคะองค์น no ี้ก็เป็นเนื้อดินนะคะพี่พี่อยากดูรูปผาเพิ่มเติมองไหนหมายเลขไหนบอกอีพีกับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นปิดตามไม่ทราบที่นะคะองลาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดเลยนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดเป็นหลวงปูท่ทวดเนื้อว่านนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะองค์นี้เป็นผัดเนื้อดินหนุ่มไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบนะคะน่าจะเป็นพระกุน,นะคะพี่รายการต่อไปรายการสามสิบเอ็ดนะคะองค์นี้เป็นหลวงปู่หลิวนะคะสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะอยากปิดนะคะพี่พี่สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะองค์นี้หนูไม่ทราบผะนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบสามเป็นเจ้าสวหลวงปู่บุญนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สาสิบสี่นะคะเอานี้เป็นหลวงพ่อจงนะคะกรอบจะค่อนข้างมัวนิดนึงนะคะสะภาพสภาพการใช้งานนะคะพี่ผ่านตักผ่านการใช้งานมาแบบนี้นะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นนักบกนะคะเป็นเนื้อชิ้นนะคะพี่รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบหกนะคะ องนี้หนูไม่ทราบพระนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่พี่ขาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรายการต่อไปสามสิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะองนี้หลวงพ่อมุยนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบเก้านะคะอง์นี้เป็นหลวงพ่อทองนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สี่สิบเป็นโสธรนะคะเป็นโสธรสองหน้านะคะพี่พี่รายการต่อไปเลยนะคะรายการสี่สิบเอ็ดนะคะพี่องค์นี้เป็นพระหูยานนะคะแต่ว่าองคเล็กนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สี่สิบสองนะคะองค์นี้หนูไม่ทราบผระนะคะเป็นเนื้อชินนะคะรายการต่อไปคะ่ะสี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะ44่ี่นะคะอันนี้เป็นอ่าจะเป็นยี่สิบตวรรษนะคะรายการต่อไปค่ะสี่บห้านะคะอง์นี้เป็นน่าจะหลวงพ่อทานะคะพี่รายการต่อไปค่ะ46นะคะไม่ทราบพระนะคะพี่รายการต่อไปค่ะ47ดนะคะ รายการต่อไปค่ะสี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปค่ะสี่สิบเก้านะคะอาแปะลงสีนะคะรายการต่อไปค่ะรายการห้าสิบนะคะเป็นหลวงพ่อแช่มนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะพี่พรายการต่อไปค่ะห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะห้าสิเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะรายการต่อไปค่ะห้าสิเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะรายการต่อไปค่ะห้าสินะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่รายการต่อไปค่ะห้าสินะคะเป็นหลวงพ่อกระสิมนะคะ รายการต่อไปค่ะห้าสินะคะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะรายการต่อไปค่ะห้าสิเนะคะเป็นโอภาสีนะคะรายการต่อไปค่ะห้นะคะ หนูปูทิมหนูปูทวดนะคะรายการต่อไปที่59นะคะรายการที่ห9หนูไม่ทราบผ่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรายการต่อไปรายการ60เป็นชินาาชนะคะรายการต่อไป61นะคะเป็นปิดตาหนูไม่ทราบที่นะคะองลาร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่พี่จ๋ารายการต่อไปรายการที่หกสิบสองหนูก็ไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค้า63นะคะหนูก็ไม่ทราบที่นะคะรายการต่อไปค้า64นะคะพี่ไม่ทราบผ่านะคะเป็นเนื้อชิน้นรายการต่อไปค้า65นะคะโอภาสีนะคะรายการต่อไปค้า66นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะรายการต่อไปค่ะ67นะคะรายการต่อไปค่ะ68นะคะรายการต่อไป69นะคะรายการต่อไปค่ะ70นะคะ รายการต่อไป7จ็ดสิบเอ็นะคะรายการต่อไป72นะคะรายการต่อไป73็ดสิบสานะคะรายการต่อไป74็ดสิบสี่นะคะพี่พี่ขารายการต่อไป75็ดสิบหนะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบหกนะคะรายการต่อไปเจ็ดสิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปเจ็ดสิบแปดนะคะหลวงพ่อทบนะคะรายการต่อไปเจ็ดสิบเก้านะคะ รายการต่อไปแปดสิบนะคะเป็นวัดละฆังนะคะพี่รายการต่อไปนะคะเก้าสิบเอ็ดนะคะแปบ๊บหนึ่งนะคะพี่แปดสิบปดสิเอ็ดนะคะอันนี้แปดสิบเอ็ดรายการต่อไปแปดสิบสองนะคะรายการต่อไปแปดสิบสามนะคะ รายการต่อไปแปดสิบสี่นะคะรายการต่อไปแปดสิบห้านะคะรายการต่อไปแปดสิบหกนะคะรายการต่อไปแปดสิบจนะคะ รายการต่อไป88นะคะรายการต่อไป89นะคะรายการต่อไปนะคะ90นะคะรายการต่อไป9 1ดนะคะ รายการต่อไป92นะคะรายการต่อไป93นะคะในการต่อไป94นะคะรายการต่อไปค่ะกห้านะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP พิเศษ186นี้นะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ